คันนี้คันนี้คันนี้
คันที่สองคันที่สองคันที่สอง
กำลังชอบ
อุ้ยคุณคันนี้ก็เอา คันนี้ก็เอา
มามางับไปเรียก
ดูมันนะ
อยู่ นู่นน่ะดึงแล้วดึงแล้ว คันไทยนู่นนู่นนู่น นู่นนู่น นู่นนู่น สองคันเลยล่ะ ระวังเหยียบเบ็ดนะนี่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 คันนึงนู่นคันนึง นี่นี่ดึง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 เร็ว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 เออ เอาตึกเอาดึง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 นะปลาหมึกปั้นเหยื่อข้าวก็วางอยู่นี่ครับผม
คันที่สอง
เอาอีกแล้ว
เอาคันที่หนึ่งคันหนึ่งคันแรกคันแรก
คันนึงคันนึงดึงแรงโอ้โห อยู่ไหมอยู่ไหม ปลาเลยครับ ได้ตักไหม นู่นนู่น นู่นมาแล้วครับ ดึงสักคันแทบพุ่งเลย เดี๋ยวนะปลาหมึกเปลวของตักก่อนนะ ได้ตักไหม นู่นตักตักตักเร็ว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 เล็กคลายเบรกหน่อยคลายเบรกหน่อย ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผม ก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว วันนี้ต้องขออภัยทางด้านเสียงด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้าปลาหมึกอยู่ที่ เส้นเลียบคลอง 13 กับหมายธรรมชาติครับผม จะเจอกันตอนสายๆครับ ตอนนี้ก็ 10 โมง กับอีก 24 นาทีแล้วครับผม ก็ เส้นนี้รถค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะเป็นทางลัด ไปสู่ถนนพหลโยธิน ก็เส้นจะกลับบ้านเรา พอถึงพหลโยธินก็เลี้ยวขวานิดเดียว ก็เลยจะถึงสระบุรีแล้วครับแล้วก็เลี้ยวขวา ก็จะถึงโคราช <laughs> ก็มากับน้าปลาเล็กเช่นเคยครับผมวันนี้พาน้าปลาเล็กมาท่องตามเชียร์ครับ เหยื่อจากสมุทรปราการ มาถึงปทุมธานี จะเป็นยังไงผมสายแล้วต้องรีบลงคันครับ มาเลย เอาแล้วครับผม ถึงดึงแล้วครับถึงดึงแล้ว ลงเบ็ดยังไม่ทันได้เสร็จเลยครับคลอง13คลอง13สวยงามเสมอ ปลาอะไรเอ่ย มาแล้วปลาตับแขกของเราแต้มแรก ปลาตะเพียนไซส์สวยๆครับท่านผู้ชม ตะเพียนไซส์สวยครับ โอเคครับผมลงคันเสร็จตอน 10:42 นาที ก็ตามลุ้นตามเชียร์ครับ ตอนลงคันก็ได้มาแล้วถึงแต้มตุนไว้แล้ว เรามีตัวประกันแล้วครับผม กินข้าวกันครับ เบครับหลังจากลงคันเสร็จ ไม้แรกก็ น้าปลาหมึกก็พาน้าปลาเล็กนั่งกินข้าวชมบรรยากาศตกปลาครับผม ดูซิว่าจะได้ดึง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 จากกี่แต้มวันนี้
เออดิเอาตบ
คันนี้คันนี้คันนี้
คันที่สองคันที่สองคันที่สอง
กำลังชอบ
อุ้ยคุณคนนี้ก็เอาคนนี้ก็เอาคนนี้ก็เอา
มามาน้าปลาเล็ก
ดูมันนะ
ดู กำลังแซ่บเลยครับผม คันนี้ก็เอา
คันนี้เหรอ คันนี้เหรอ
ไม่อยู่โอ้ย นะครับ เป็นที่ตาเบ็ดหรือเปล่าโอ้
ไม่อยู่อยู่
โอ้โห เอาเล่นเอาตอนคนกินข้าวกำลังแซ่บเลย ไอ้เธอก็เกินไป <laughs> มาแล้วครับผม งานมาอีกแล้วตะเพียนไซงามครับผม คุณเนี่ยคันนี้คันนี้คันนี้ นั่นอยู่อยู่อยู่ละอยู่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  นั่นนั่นนั่น เอ้ยไม่ได้กินแล้วข้าวแบบนี้ สงสัยต้องปล่อยให้นางกินปล่อยไปเฮ้ยปลาใหญ่เหรอ
ไม่ติดอะไร
หลุดยัง ไม่ของใหญ่วะ หลุดอะไรมาอีก
มันไม้
มันไม่เหรอ ถุงพลาสติก อยู่ไหม <laughs> ใส่ถุงมาด้วย ไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ลงไป ระวังระวังที่ขบวน มาทั้งปลามาทั้งถุงครับผม
มาทั้งปลามาทั้งถุง
ใส่ถุงให้ด้วยอีก <laughs> ได้เก็บขยะด้วย มีประโยชน์เนี่ย นู่นน่ะดึงแล้วดึงแล้ว คันไทยนู่นนู่นนู่น นู่นนู่น นู่นนู่น <laughs> น้าปลาเล็กไม่ได้กินข้าวหรอครับแบบนี้ โอ้ย กินจัดวัดกระจายเลยครับผม แล้วหลังกินข้าวนะปลาหมึกจะเปลี่ยนเป็น จิรุ 0.8 พอนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วตะเพียนเหรอ สังขวาสระวังมันปักมือเดี๋ยวพี่
สังคว่า
สังขวาสก็กินนะครับ <laughs> อู้น่ะเอาอีกแล้วคันนี้เอาอีกแล้ว นี่สองคันเลยนี่สองคันเลยล่ะ ระวังเหยียบเบ็ดนะนี่คันนึงนู่นคันนึง นี่ดึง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 เร็ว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 
ดึงดึง
เร็ว เอาตึกเอาดึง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 นะปลาหมึกปั้นเหยื่อข้าวก็วางอยู่นี่ครับผม เอาละงานนี้ คันข้างๆนะปลาเล็กนั่นก็กินนะครับผมนั่น โอ้โหท่านผู้ชม สมกับที่เราหอบเหยื่อมาจากสมุทรปราการครับผมปลาอะไรครับ ปลา ตะเพียน ตะเพียนไซส์กำลังกินเลยครับผม นู่นน่ะนับเล็กโอ้ยโดนไป โอ้ครับท่านผู้ชม ข้าวก็ยัง <laughs> ปั้นเหยื่อไม่ทันเลยครับ นะปลาหมึกปั้นเหยื่อนะปลาเล็กงัดอย่างเดียวครับผมตัวนี้ โอ้ ดึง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 เลย ก็หมายนี้มีของใหญ่นะครับท่านผู้ชมเราก็เลยไม่กล้าที่จะใส่จิรุ 0.8 มา ตามเชียร์ตามชนกันต่อครับ เราจะได้ดึงดึงสัก กี่แต้มวันนี้
คันที่สอง
เอาอีกแล้ว
เอาคันที่หนึ่งคันหนึ่งแล้วแรกแล้วแหละ
คันนึงคันนึงดึงแรงโอ้โห แรงไหมแรงไหม โอ้ครับไปไปนะไปเลย ดึงสักคัน อยู่ไหมอยู่ไหม ปลาเลยครับ ได้ตักไหม นู่นนู่น นู่นมาแล้วครับ ดึงทักคันแทบพุ่งเลย เดี๋ยวนะปลาหมึกเปลวของตักก่อนนะ ได้ตักไหม อู้ตักตักตักเร็ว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 เล็กคลายเบรกหน่อยคลายเบรกหน่อย คลายเบรกหน่อยคลายเบรกหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึงเอาของตักก่อน โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลยเหรอ ปลาอะไรปลาอะไร
ตัวดำ
ตัวดำๆเหรอ ไหน
อะไรอะ ตัวดำๆอะ
ไหนไหนไหนไม่ใช่ปากกาเหรอโอ้ โอ้ย ตัวให้เอาของตักเลย ข้อง13ก็มีปลาซักเกอร์พี่น้องนี่ ข้อง13ก็มีปลาซักเกอร์ครับโอ้ย เล่นลักษณะปลาหมึกแลนเอาของตัก กินพร้อมกัน2ขั้นนะครับพี่น้องโอ้ย เอาว่าเป็นอย่างเป็นสีสันครับผม กินข้าวนู่นคันนี้คันนี้ละ นี่บ้านได้ใส่กระดิ่งเลย เอายังไม่ทันได้ใส่กระดิ่งเลยครับ ดูไหม มาแล้วนะปลาเล็กสับไม่เคยพลาดเลยนะปลาหมึกสับที่ไรหลุดตลอดเลย กินในกลางเหรอ นี่ สังขวาสมาอีกแล้วครับผม โอ้ใส่เบอเริ่มเลยตัวนี้ สังขวาสใหญ่ โอ้ใส่สวยเลยครับ โน่นจังเลยนะปลาเล็กจังเร็วจังเร็วจังเร็วปึ๊บนี่ โอ้ ซับมวนขนาดพี่น้อง ห้อง13
ดูมัน ไม่เป็นเลย
ชั่วโมงเดี๋ยวพ่อได้ห้อง13เนี่ย อยู่ไหม โอ้ ใสสวยด้วย โอ้ อย่าให้หลุดนะ ลงไปยกลงไปยก โอ้ใสงามเลยครับผมตัวนี้ นี่นะปลาเล็กจัดแล้วของแท้ของแท้ โอ้ได้แล้วครับผมใสสวย หลุดพอดีเหรอ อ้าวตะเพียนไซงามมาแล้วครับทำไมไม่วัดน้องนั่นนู่นดูน้องดึงแล้วนั่นดึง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 แล้วนั่น
ไหน
นั่น ปึ๊บ
ยังไง ติดอะไรอีก
ติดอะไรเหรอ หลุดแล้วเหรอ ดึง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 มาอีกแล้ว นี่ไม่ต้องตีไกล ดึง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 อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> 11:46 นาทีก็1 ชั่วโมงเต็มพอดีครับหลังจากที่เราลงคันไป โอ้ ถึงขนาดที่น้าปลาหมึกต้อง พักยกโดยการเอาคันเบ็ดขึ้นฝั่งไว้ก่อนนะครับ ถึงกินข้าวได้ <laughs> โอ้ แต่ตอนนี้น้ำเริ่มเปลี่ยนสีครับน้ำที่ไหลมาจากฝั่งทางโน้น นะครับ ไหลมา ก็เปลี่ยนสีแล้วก็ มี ผักจอก น่าจะเป็นผักจอก ที่บ้านน้าปลาหมึกเรียกจอกนะครับผม ผักจอกจะเล็กกว่าผักตบครับ ก็ไหลมาเป็นระยะระยะไม่ใช่ระยะหรอกทีเลยครับผม ปลาก็ดึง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 น่าจะเป็นสังขวาสครับ แล้วก็อากาศก็ครึ้ม อ่ะชั่วโมงเดียวพอครับผม รู้เรื่อง ถ้านั่งตั้งแต่เช้านี่ โอ้นู่นยังเอาอีกนู่น ถ้านั่งตั้งแต่เช้านี่ โอ้นะครับไม่อยากจะพลาดเลย น้าปลาหมึกไม่อยากโม้ครับไปสรุปแต้มนะปลาเล็ก <laughs> เราเดินทางมาไกลด้วยครับเดินทางมา60 กว่ากิโลครับผมจากที่บ้านมา ตกปลาคลอง13จึงจัดวัดกระจายนี่ แป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชม ครับ นะ ก็เดี๋ยวเก็บคันแล้วครับ สำหรับปลานะปลาหมึกก็จะไม่เอากลับนะครับเดี๋ยวจะให้น้าข้างๆไป ค่ะ มีโอกาสก็มาตกปลาข้างๆน้าปลาหมึกนะครับท่านใดเห็นน้าปลาหมึกก็เข้ามาทักทายได้นะครับผม แบ่งปลากันไปกินครับ มิตรภาพสำคัญกว่าตัวปลาเสมอครับผม หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว ขอบคุณครับ ลืมไป พิกัดหมายนะครับอยู่ที่เดิมนะครับอยู่ที่คอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์แรกของน้าปลาหมึกเลยนะครับ นะ โอ้โหโอ้กำลังจะเอาปลาไปให้น้าเขาครับผมปลากินเบ็ดก่อนครับ ตัวใหญ่หรือเปล่าเนี่ย โอ้นะ ก็ยังไม่ได้เก็บคันเลยครับมาสรุปแต้มให้ได้ชมก่อน <laughs> ปลากินเฉยเลย ได้ตื่มกันได้ตื่มกัน นู่นวิ่งแล้ววิ่งแล้วน้าปลาเล็ก อุ้ยปลาอะไรน้าปลาเล็ก น้าปลาเล็กมาดูมาดู ปลาอะไรวิ่งนะวิ่งวิ่งวิ่งอู้ตัวใหญ่ด้วยนู่นตะเพียนใหญ่ครับ อู้ ตะเพียนใหญ่นะปลาเล็กตะเพียนใหญ่ ป๊อด นู่น หมายนี้ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ครับผม นี่ โอ้ เสียดายเวลาเราน้อย ไปจริงแล้วนะครับทีนี้ เอาปลาไปให้น้าเขาจริงๆแล้ว พอดี เดี๋ยวน้าเขาจะย้ายมาแทนเรา น้าเขาลงตรงนู้น เพิ่งได้ปลาสองตัวเองเขาลงก่อนเราเนี่ย ก็เลยบอกตรงนี้กินจัดเดี๋ยวเขาย้ายแทนเรา